โอ้โอ้โหติดหัวไอ้เหี้ยฟุก
เอาแตกต้น
สวยน็อก
หมด
โอ้ยยิงติดเหี้ยอะไรเฮ้ยตีอื่นมา
อีกตีหนึ่ง
ก็แตกหนึ่ง จะน็อกหนึ่ง โวโวโวเล็งโวให้ดิน็อก อ๋อ
น้องแล้วน้องแล้ว
สวยน็อก อ่ะ เดี๋ยวนะ
ข้างล่างข้างล่าง
ขอชิว เหี้ยอะไรวะ เหลือเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
ตัวเดียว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย หิว บางทีมันลื่นนะนะบางทีนะ
เออ
บางทีจะฟังฟังฟังยังฟังฉันสักหน่อยเนี่ยเห็นปะโอ้โหประโยคเป๊ะไอ้เหี้ย
อืม
ผิดพลาดตรงไหนไม่มี
จริง
บางทีเธอจะฟังฟังฟังฉันสักหน่อยอู้อู้ ไม่จริงไม่แค่ไม่เลไปแต่แท้สักหน่อยเนี่ยเห็นปะ
โอเคเอ้ยมาอย่างมาอย่างมา
เหี้ย
แกอยากจะท้ามีแรปด้วยเหรอวะเพลงนี้
ท่อนแรปอะท่อนแรปท่อนแรป อ้าว
ใช่มีแรปด้วยเหรอ แล้วก็ก็อ๋อจะก็จะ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 ก็จะคิดมากก็จะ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 
เราเทียบที่จ้ากระเบอร์ครับเบรเฮบรห้า
เออ มาก แต่ก็จะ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 
โอเคนะ
จะตื่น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 ตัวแล้ว
ตื่นแล้วตื่นไม่ตื่นแล้วไม่ตื่นแล้วง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วโอเคเลย
เออ แล้วก็อยากจะถามว่าแค่อยากรู้ว่าเธออยากรักฉันไหม
ก็เครื่องมันแฮงเมก็เน็ตกากเฟซมันล่มอะไรด้วยอย่าคิดมากอย่าสื่อสารไม่ต้องพึ่งนก
โอเค
มึงร้อง
พิราบ
มีลูกแก้วดิ
เพลงอะไรอ่ะไม่
แค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆจะอยู่ที่ไหนจะเปิดเซเว่นไปหาเธอแน่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมึงร้องผิด ใช่ไหม
ไม่ได้อะถ้าว่าเธออยากรู้ว่าเธอ
จะเดไปเฮไปเลยฮาไปเลยฮาไปเลยเฮฮาไป
ทำอะไรมาทำ
เฮียอะไรวะเนี่ย
กูชอบกูชอบอันนี้แหละกูชอบเลย It's like it
งงหมดแล้วงงหมดแล้ว
มีคนลงมาเดี๋ยวลืมดูเลย ไม่มีหรอก
ลุยเลย ไปเลยเฮไปห้าไปกันเลย
จัดไป
อย่าอ่อนที่หมายเลยเหี้ย
กูเห็นด้วยนะเนี่ย
เห็นด้วยไอ้สัตว์
ไม่ได้ดูคน
เหมือนด่าตัวเองเลยเฮีย
มีเธอ
เอาเอาออปติกกับสบ็อกเป็นม็อกเป็นคอมโบ
ลูกคอกูแบบ
อะไรนะ
ขอสักคมหน่อยนะใครมาไอ้เหี้ย
เชยโยดเชยไหนวะ
เดี๋ยวนะมาจริงด้วยเฮีย
ไหนวะ
ไอ้สัตว์
แป๊บนึงนะอ๋อไอ้เหี้ยมันเปิดปิดประตู
สอนเหี้ยเลย สอนอะไรกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงแล้วไม่ขึ้น damage โอ้ shit ทำไมกูยิงที่อะไรเนี่ยกูยิงอะไรลงไป
โหมาจริงยี่ทุกคนหล่นอะไรกัน
มาจริงอะไม่ติงนังมากระติงกระตองวิอู้อู้
ไอ้เหี้ย
น็อกเลยละกัน
เดี๋ยวมันจะตีไหนมั้งเนี่ย
เดี๋ยว อ่ะตีนตีน
ไอ้เหี้ยมีโบคลี่สองตัวไอ้สัส
เออวะทำไมวอลเขาที่สองตัววะแปลกๆ เอ๊ะทำไมมันยิงกันเองวะแปลกแปลก แปลกแปลก มีคนน็อกแปลกแปลก
มันลงมากูละ
ร้องเพลงก่อนเลยฟุกร้องเพลงก่อนเลยโอ้ย
เฮ้ย ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอน่ารัก
เอ อ เธอยังรักฉัน
ช่วยจุ้งหน่อย
นี่ตายแล้ว
หมดละเก็บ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 กอกเก็บกอกชุบด่วน
ไม่โก้เฮียไปแล้ว
ไม่มีเฮียอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้โหชันเราไม่ใช่ชาปละโอ้ย
กูไม่มีฮิวต้อง วิ่งมาวิ่งหาวิ่งวิ่งมา
กดวิ่งจำแพทจำแพทแล้ววิ่ง
เฮ้ยจะจำแพทปุ้งฟู
จำแพทแล้ววิ่ง
กูไม่มี จุ้งหนีให้เร็วที่สุด
มึงไม่คิดจะยิง
หนีให้เร็วที่สุดไปเอื้อ
เติร์แม่งไม่ยิงเฮียเลย
กู
เออเออ
ไม่โดนได้ไงวะ
สองตีที่พ่อแม่ให้มาวิ่งสองขาและหนีไปซะให้ซุ้ง
ขวามาแล้ว ไปลิงขึ้นไปข้างบนไปข้างบนเถอะไปข้างบนลิงขึ้นบน
ไม่
ไป
แฮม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 
ไม่น่าเลยกูน่า กูน่ากูน่าจะ กูน่าจะยิงสู้หมดเลยเหี้ย
เฮียกูคิดว่ากูเป็นบิเมื่อกี้กูคิดว่ากูเป็นบิสเซอร์แบ็กนะหันหลังแล้วก็เอาหนามปล่อยหนามปล่อยไม่ไม่ได้อะ
รู้อะไรเนี่ย
ไม่หามุกนี้ไม่หาอีกแล้ว ข้ามไปแล้วกัน เรื่องร้ายไม่คืน
เธอมาหลอกให้รัก
เรารอเหรอ
มีคนลงหมดนะมีคนลงนะ
แล้วเธอ
เราเหรอ
เออมันลงมันลงมันลง
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ไอ้กูฝนตกแดดออกอะไร
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังเหรอฮะอะไรวะ
เข้ารังเหรอ
สแกน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้จุ้งไอ้
เดี๋ยวค่อยถามเรื่องนั้นก็แล้วกันนะชุงนะกูจะตายแล้ว
ซาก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 
ใช่ซากซากพวกกูเนี่ยซากเลย
ไอ้ก่อฟ้าก่อฟ้าตรงนั้นข้างในข้างในข้างใน ฟ้าใน
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวกูไปเอา
มันขึ้นไปไหน
ต้องถอยป่ะ
ข้างบนเหรอ
ต้องถอยป่ะ
ถอยเหรอเอาไอ้สัตว์เลย
กูกูทำอะไรไม่ได้
ถอดมาก่อนก็ได้ถอดมาก่อนก็ได้ชุง
ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดละ
ถอดมาคุณย้อยระเบิดเข้าไปไอ้เหี้ยเปิดโดน
อุ้ย
โดนมาหาเลย
อุ้ย ครับครับเรียบร้อย
ตั้มเอ้าเหี้ยโดนจริงว่ะเหี้ยโดนจริงโดนจริงเฮ้ยเหี้ยมีคนตาม เชี่ยมีคนตามพวกมึงมาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนก่อนโอ้โหโอ้โหเชี่ยยิงกัน คลิปเลยคลิป
ชิบะได้ชิบะได้ซากชิบะได้ซาก
กูก็ซากกูก็ซากเขา หัวซาก เชี่ยชิวเซลกูหมดแล้ววะกูต้องลุยแล้ว
นี่นี่ต้นต้นต้น
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะนะโอ้
ไอ้ที่อื่นมา ข้างล่างข้างล่าง
ใช่เหรอ
เห็นละ
ซาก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 
เชี่ยสแกนไม่มีเดี๋ยวเราขอชิวก่อน
น็อกหนึ่ง
สวย
ไกลน็อกไกลน็อกไกลตัวนี้น็อกไกล
สแกนสแกน ข้างหน้า
กูไม่มีกระสุนนะขอขอเวลาไปเก็บกระสุนแป๊บนึง
ก็แตกหนึ่ง reload โอ้ว้าวมึงเปิดได้สวยมากกูจะเอาชิวนะเพราะว่ากันตาย กูขอเอาชิวกันตายมาก่อนหนึ่ง สองโอเค
ปีต้าไปไหนหรอวะ
อยู่นี่
สามวิมีสแกน
อยู่กูอยู่กู
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
หนึ่งสแกน เช็ค
ซ้ำซ้ำ
เชี่ยไอ้เชี่ยนี่เกือบตาย อุ้ยอุ้ย เอาปะล่ะเนาะ ไอ้สัตว์ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น อือหือ สวยขอบคุณ หมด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  ไม่รู้มีอีกวะนะ แต่ก็กูเห็นอยู่แค่นี้ สแกนทำไม่ได้
market อะ market มันอยู่ไหน
market อยู่ข้างหลัง
นี่นี่ market มันมานี่มานี่นี่ market มัน
ใช่ใช่ market มันมันอยู่ข้างหลัง มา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  ลอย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 
โอ้โหกระสุนไม่มีเลยว่ะ
ผมมีแต่ของก็รัวรัวงั้นเลยเฮียเอามาก่อนแล้วกัน
โอ้ my god bro
เรื่องนี้ละ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เหี้ยอะไรวะ
อุ้ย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 
โอ้
ทางไหนอะ
ข้างบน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 
ชุบได้เลยชุบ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 
สแกนสแกน
สแกนไปแล้วสแกนไปแล้ว
เอาตีเปิดเลย
ไม่เห็นไม่เห็นกูยังไม่ได้กูยังไม่ได้
มาละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้แป๊บ
โอ้เชี่ยมีตี้อื่นด้วยมีตี้อื่นด้วยแป๊บนึง โอ้ยมาวินมึงเป็นที่ปังกระสุนให้กูหน่อยก็แล้วกัน
market กูจะมาแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
market ตรงนั้นก็มีนะ
ไม่ของกูไงใช้ไปยังอ่ะ
ใช้ไปแล้ว
มันไม่ตรงนี้นะ
ไม่ของกูไง
ใช้ไปแล้วใช่ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
อ๋อเหรอ กูกูกูยังไม่ได้ใช้กูยังไม่ได้ใช้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ใช้แล้วกันไอ้เหี้ย
เอาเฮียแล้วทำไมเฮียนั่นมันค้างอยู่นะเอาตัวปลอมไอ้เฮีย
เฮ้ยตัวจริงไอ้สัตว์ตัวบอมเหี้ยอะไรอะ
ไม่มันมีตัวจริงค้าง
เฮ้ยมีที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งมาด้วย
แป๊บ แป๊บนึงนะชุบ
อ่ะชุบกู
เอ้า
อ๋อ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ช่างมันช่างมันก่อนชุงชุงชุงวิ่งมานี่มานี่ เชี่ยเอ้ย โดนหลายด้านเกิน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจิ้มหายแล้วใครก็ได้หยิบชิวเซลให้หน่อยดิ
อ้าวระเบิดระเบิดระเบิด
เชียว หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยหมดละอ่ะนี่หยิบมาได้แค่นี้
มีจำแมทป่ะชุง
เอากูเอากูเอากูไม่ได้ละเอากูกูกูไม่อยากกูอยากวางมันไว้อะ
อ้าว มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ปล่อยไป
สแกน
เฮ้ยมันมันจะพุ่งเข้ามาไหมเนี่ย
ไม่งั้นเราจำเราจำให้เราออกไปนู่น สามสองเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไปไปออกเลย
หลงวะ
เอาที่นี่ก็ได้ไอสัตว์บรรเทาเนี่ย
อย่ายิงกู
ลุกบนหัวโอ้โห
มาแล้วเจ็บแล้วอะ
โห เอามึงนะ โอ้ยโอ้ยข้างหลังกูไอ้เหี้ยเอ้ยเราโดนหลายตี้ว่ะ
โอ้ ซ้ำตัวนี้ซ้ำตัวนี้ซ้ำประทานซะ
ไม่ไม่เห็นไป
เดี๋ยว
บัตรเท้าตายบัตรเท้าสวย
เออสวย สวยสวย
สวยตี้อื่นมาตี้อื่นมา ฟุกระวังฟุกระวัง โอ้เดโวเดโวนะเดโวนะเดโวนะลูกนะลูกนะ มันชิวอ่ะ
ชิวไอ้เหี้ยตายซะชิวเหรอ
เออเพื่อนกูอะเป็นไงล่ะ
อืมชิวเหรอ
มามามาฟุกมามาอีกมาอีกมาอีก
นี่เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนกรอบสักหน่อยเปลี่ยนกรอบสักหน่อยนี่
เอาซะมาโอ้โห
โรบ้าโรบ้าสกิลคิว คิว
โปรเขาให้
โอ
้
เฮียหมดหลอดเลยว่ะแปดสิบเอ็ด damage นี่ก็เทพสุดหลายลายอ่ะ
มีคริปโตด้วยเหรอวะ กูเพิ่งเห็น กูเพิ่งเห็นว่ามีโดนคริปโตด้วยหลายๆ
มันเอา
มีดี
เอามาเอามาด้วย มีคนลงวะ
เออไม่ตอนแรกกูเห็นกูเห็นแค่คอร์เรซอน
ไม่มีไม่เห็นไม่มีไม่มี
โอ้โห
โอ้โหอะไร
ล้านอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยวิงแมน
ธนู
สี่ ไป let's go
สีแล้ววะเฮ้ยสีม่วงโอ้โห
ต้องเราอยู่ในซีแล้วก็ซ้ายเล็ง
โชกันโบสองอัน
สวย
เล่น เล่นธนูกันหนูอะ
สี่
เฮ้ยข้างหน้ากู
ฮะ
เดี๋ยวละ ชุงซ้าย
เฮ้ยที่กูยังไม่โดนเลย
ยี่สิบโอ้โอ้ตอนมึงกันแล้ว งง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 อย่างงงงงอย่างงงงง ก็แตกฟุก
ตอนนั้นก็ขาว
โอ
ตัวแตก
มีจำเห็นปะ
้ยกูถามจริงกูพลาดทุกนัดเลยสัส
มี
เอาตรงนี้นะ
อย่าไปมึงไปแล้วนะกูมีจำแผ่นอยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอายี่นี่ก่อนไหม
เอาตรงนี้ก่อนตัวเดียว
อ๋อได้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 
ออกแตกแล้ว เจ็บ
ได้ไหม เออสวย เอากระทืบแม่งกระทืบมัน
ตรงนี้ตรงกูปะเนี่ย
โดดลงมาก็ได้ชุง ชุงโดดลงมาได้ปะ ชุงไม่พวกกูขึ้นไปไม่ได้นะ โอ้สวย
นอกมาละ
ไอ้ฟุกเหรอมึงเหรอ
คิดว่ากูหันไม่ทันเหรอคิดว่ากูหันไม่ทัน
อะไรวะมึงยิงอะไรกันเนี่ย หมดยังตอนเนี้ย
หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
มันขึ้นไปเอามึงสองตัวเอาไม่ลงเหรอชุง
คนเดียว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
อ่ะ อ๋อไอ้ฟุกเจอสองเหรอ
เออเดี๋ยว
งานต้องเปลี่ยนเอาใหม่
ใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ฟุกมันมันมาเอาสองคนเรา
เดี๋ยวเราจะแล้ว
เดี๋ยว
เปลี่ยนไงเปลี่ยน
นี่เดินเราก็แดง
เอาเอาชื่อเป็นเอามีมีคนละกี่อัน
มีสามตอนเนี้ย
ศูนย์ครับ
ชื่อ เอาเลยเอาไปเลย
ครับครับ
ตรงนี้อะไร
คนละสามกูมีกูมีสาม
อ่าของพักดาว ไปไปเรียนต่อ
จุงเอาของกูไปยิงให้ก่อนได้ไหมเผื่อมันขึ้น
ได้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 
อันนี้อันนี้ต้อง
มันขาดอีกแค่ห้าสิบหก damage
เข้าไปใกล้ๆแล้วก็พยายามคือเออได้อยู่วะ
มีข้างบนล่าสุดตรงนั้น
เอามาแล้วมาแล้ว เออกอแตกเอาทุยไปเรื่องกอแตก
อ่ะค้างให้นะ อ่ะค้างให้
เฮ้ยเหมือนมีวิ่ง
มึงขึ้นสลิงเหรอมึงขึ้นสลิงมึงคิดอะไรของมึงเนี่ย
วิ่งใกล้ๆกูวะ อ๋อน็อก
หกสิบ
โอ้โอ้แล้วทำไมยิงกู แล้วกูกระตุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด่าตรงไม่ตรงนี้
กูมึนๆว่ะ
frame rate มันร่วง
เออว่ะล่วงจริงเวลาซูม
เขาเล่นปะล่ะ
เฮ้ย กูถามจริงไอ้สัตว์
น้องหนึ่ง
ตามตัวน็อกได้แหละกูถนัดสูตร กูมาละ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแตกแล้ว
ตายหมด
กระโดดไป
แปลกแปลก
ถัดไปนะเพราะว่าถ้าพื้นมันแตก
ไม่ได้ยิงเลย
เลือดมันจะลด มันจะมีลมอยู่ด้านข้าง
ตอนนี้กูไม่ได้ยิงเลยพวกมึงเป็นอะไรกัน
ยิงไปสามอาทิตย์หนึ่ง
กูยิงไปสามแล้วสี่สอง
ศูนย์ ศูนย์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 
ตอนนี้ใช้ตรงใช้ตรง
คือดับตรงนี้
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
ใช่ถ้ากดค้างอ่ะถ้ากดค้างมันจะ
เฮ้ย
Oh, look. Someone wandered into our safe space.
ฮะ
อ่ะ
โอ้โห
สวย
เรียบร้อย
โอ้โห
ปักซอกคอเลยเฮีย
คนทำไมก็ไม่รู้
กูเจอยิงเหมือนยิงละลายเกาะให้ก่อนไอ้เฮียชุ้งยิงเอาดูปักสึกจบไปเฮีย
เออ
เฮ้ยกูอยู่นี่กูกูเก็บลูกกระสุนได้ป่าวะ
ได้ดิ
ไม่ได้เหรอ
ไม่
คนมา
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ปะวะ คนมาป่ะไม่แม้นะไม่มีแน่
นี่เหรอ
หมอกทองเอาชุ้งใครเอาไปดิหรือกู
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูดิ
กูเอง
กูไหม
ไม่ไม่ใช่มึงด้วย
<laughs> ปักซึกซึก
ไม่เหลือเล่นแฟนไลน์ดีวะเที่ยงเล่นแฟนไลน์พามพามพาม
แป๊บนึงนะ ขอไปชิดไปนิดนึง
มีหมดละ
เห็นแล้ว
ลมถ้าลมเป็นเทพที่อ่อนแอที่สุด
ให้กูยิงเลยไหมหรือปล่อยไว้
เดี๋ยวมันจะมันจะจำแพทมันจะจำแพทปล่อยมัน
ใช่ใช่ใช่กูรออยู่
เฮ้ย
มันทำที่อะไร
อ่ะ
เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
alert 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 ยิงเลยยิงเลย
ไอ้ชุงเอ้ย กดผิดเฉยมันเป็นมีตี้นู้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมีออกเทนใกล้ๆตรงนี้นะที่กูยิงไว้อะ
อ่าใช่กูกำลังจะมาหา
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์เบอร์ไอ้เหี้ยอยู่มันลั่นมันไม่โดนโปะ
ออกเทนใกล้ๆเนี่ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเปิดเปิดประเด็นเฉย
แต่เลย
ช่วงหาออกเทนใกล้ๆก่อน
มันน่าไม่มันน่าจะวิ่งนี่ไงมันวิ่งทางนั้นแหละทางนั้น
เผื่อชอบแล้วกดผิด
เฮ้ยขบวน
ขอแตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
ของเมืองไง
ขอแตกไปหนึ่งอ่ะขอติดอ่ะ
ถอยก่อนถอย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 เวิร์กเวิร์กเวิร์ก
ถอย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 
เฮ้ยเดี๋ยวบัตรทางมาจากไหนสแกน
เวิร์กเวิร์ก
ไม่บัตรบัตรบัตรเฮาตีมันตีมันตีมัน
บัตรทางเหรอ ขออยู่หน่อยขออยู่หน่อยชุ้งขออยู่หน่อย
จะไปเมือง
มองไม่เห็นวะเฮียสโมกอะ ทำนะ
กูเล็งฝั่งนี้อยู่
โอ้ชุงชุงอย่าขึ้นไปมันมันเห็นมันเห็นมันมันเป็นบัตรฮะปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ทำได้แค่รอตอนนี้ทำได้แค่รอใจเย็นใจเย็น
มาเล่นข้างบนไหม ข้างบนนู้นอะ ได้ปะ
ข้างบนไหนวะ
เนี่ยสะพานอะ
อ๋อเออวะเดี๋ยวนะขอดู
น่าสนใจปะ
เจ็บเยอะ
ห้าสิบเอ็ดอ๋อเขาติดกันเนาะ
ออกเทนออกเทนก่อฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ช่วงหลบอื้อหือ
โอ้ my god
ดูดิแบบฝนตกของจริงเลยเนี่ย
ขันเข้าไปขันเข้าไป โค้งไปทีนะพวก
เหี้ย
กดอยู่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 
เหี้ยจัดเลยสัตว์
เขาแตกหนึ่ง
มันน่ายิงไม่มันน่ายิงพันไปหน่อย
อ้าวเฮียตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ้าวสวยดิ
ไม่แน่ใจ
เขาแตกหมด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 แล้วหมดแล้วหมดหมดทีมหมดทีมหมดทีม
สวย มาโดนมาโดนที่อื่นเหรอ
ใช่ใช่มันเอาที่อื่น
งั้นเดี๋ยวกูไม่เข้า
เอาเอาไปเล่นตรงกันทุบนะเล่นตรงทุบ
มันเล่นเดี๋ยวมันเล่นตรงกูเล่นตรงกูเล่นตรงกูได้
เออ
ตรงนะกระสุนกูจะหมดเหรอ
ยังคงน่ายืนแช่เลยสัตว์
เชี่ยหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพอท่อให้ไปฟาร์มเดี๋ยวพอท่อไปฟาร์มให้
cooldown ไม่ได้เอ้ยมันมันมีอาวุธบางอย่างที่ reset cooldown
ที่อื่นไม่ได้สนเราไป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 เดี๋ยวเราเราต้องฟาร์ม
แบบว่าถ้าติดติดวิปุ๊บ ก็ ลดแบบ reset เลยใช้ได้
เออจะเสร็จ
มันใช้ได้สอง
มีเกาะแดงอยู่นะ มีเกาะทองด้วยชุก
อุ้ยโอ้โหกูขอเปลี่ยนก่อนนะ
เป็นของสี่ดาว
เร็วเลยเกาะแดงเกาะแดงเก็บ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 
หรือสี่ดาว
แม่ยิงเสียบคอคอกูเลย
เอ้ยกดเล่น
ทำนะอยู่ไหนวะ
ข้างไหนวะ
ข้างบน
วิ่งหมดแล้ว
ห้าสิบ
อย่าง ต่อ
กูยิงแล้วกระตุกกระตุกเป็นที่อะไรวะ
น้องหนึ่ง
ตัวจุ้ง
เห็นเห็นภูมิบอกว่า
สี่คนที่
ตัวซ้ายตัวเกาะม่วง
ภูมิ อ๋อแรงแรงยี่สิบมันแจก
ได้ป่ะชงเออ
ได้ได้
โอ้ยเหี้ย
อ่า
โลโล มันมีซ้ายตัวนึงนะที่กูเห็นอะ
วิ่งวิ่ง ถ้ามันจุ่มวงอยู่
ดีนะมีแต่
หลังหลังยิง
เออกินโลก
หลังเหรออะไรวะ
เอาเอาเอาไปอัพที่
ปล่อยหลังมาก่อนก็ได้
สี่ดาวอัพสี่ดาว ไปได้หน่อย
พี่ชุบ
อืม เชี่ยมึงใจกล้าจัด
เห็นแล้ว หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตัวชุบจะแตก
กลับมา
กูไว้นั่นสิ
ก็แตกตัวชุบตัวก็แตก
กูอ้อมหลังกูอ้อมหลัง
น้องแล้วหนึ่ง
คอแตกคอแตกเอามันดิ โอ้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 สวย
เออไอ้ต้นเอาฮิวชุบเลยเอาฮิวชุบก่อน
ชงชงขอเยอะ
เดี๋ยวจะแต่มึงวางจับแผลไปด้วยนะวางจับแผลไปด้วย
อีกอีกอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์อีกสามเปอร์เซ็นต์อีกสามเปอร์เซ็นต์แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีที่อื่นมาซ้อนแน่รอเลย
รอรอรอ วางละ
ของพร้อมยัง
นี่เขากระสุนหนูป่ะกระสุนหนูป่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ไม่เห็นเลย
เออพร้อมแล้วพร้อมอยู่พร้อมอยู่
เก็บจากศพพวกมันนี่มีมั้งวะล่ะ
เอาเอาเอาชีชีแบตมีเท่าไหร่กัน
น่าจะ
มีหกมีหก
สี่แล้วสี่เยอะแล้ว
อยู่นู่นอยู่อยู่ข้างบนอยู่ที่ไหนที่ไหน
ต้นเอาต้นเอาไปอีก
ไม่ไม่ไม่มีหกแล้วตอนนี้มีหกแล้วตอนนี้มีหกแล้วเจอ
เอาไปสัก
มีมีเอวิลิซิเวอร์ว่าใครเอาติดมาปะ
แล้วเจอแล้ว
ไม่มีไม่มี
กูมีกูมี
ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
ได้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 มึงเอาไปเลยยังไงกูไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เอานะ
แบบว่า
เฮียวงบีบแล้ว
โอเค
มาเอ่อวิ่ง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 ก่อน วิ่งไปเล่นนี้ไป
ใช้ได้เลยใช้ได้ทำอะไรใช้ได้เลยครับ
สี่วง
มันซื้อที่ร้านได้ด้วยนะ มันร้านร้านที่เจยืน ที่เป็นสัญลักษณ์เพชรในเมืองลง
อยู่บนอยู่ กูยิงนะ
ยิงมาอะไรยี่ห้า
โดนมาสามเก้า
เจ็บอยู่
เหมือนตู้เห็นโดดตัวหนึ่งเอ้ย
เฮ้ย
เทเบิลเออไม่ไม่
เฮียแก character
โอ้โหแล้วกูโดนสองฝั่งเลย
แต่คนรัก
หยุดก่อนเลย
เป็น
เต้เต้เดี๋ยว
อืม
เข้าวงเราเราเข้าวงเราวง
โฟกัสเดี๋ยวโฟกัสตีให้เดี๋ยว เราโฟกัสโฟกัสตีทีนี้ให้
ได้ได้ได้ ตี
เฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดนนะฝั่งนี้อะ
ตีตีนั้นโดนให้กูจำแผนขึ้นไปเปล่า
อ้าว
ตอนแรกเป็นหลุมที่หลิว
หมดแล้วดิ หมดแล้ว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 
เชี่ยไม่โดนเชี่ยติดรั้วเหล็กไอ้สัตว์
มีกระสุนไหลตรงนี้นะ
ได้เลย
ที่หลิวที่ไม่ได้ที่หลิว
เฮ้ยเข้าเนื้อชุไล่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 เล็งไล่ไล่เล็งไล่ไล่ที่
น้อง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 
สวย
โอ้ยไม่โดนเนี่ยวะ
ไม่ได้แบบว่า
มีจำแบบว่าเต้น
มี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 กำลังวิ่งไป
ไม่ได้หัน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ตอนแรก
ได้ได้ได้รอแป๊บรอแป๊บ
มันชูแล้วมันชูแล้วมันชูแล้ว
แบบมันไป
เอาโดนโดน
โอ้โอ้โหติดหัวไอ้เหี้ยฟุก
คุยกับสาวๆแล้วก็แบบหวานหวาน นี่เป็นแบบหวาน
เอาแตกเต้น
สวยน็อก
หมด
โอ้ยยิงติดเหี้ยอะไรเฮ้ยตีอื่นมา
อีกทีหนึ่ง
ก็แตกหนึ่ง จะน็อกหนึ่ง โว้โว้โว้เล็งโว้ดิน็อก อ๋อ
น้องแล้วน้องแล้ว
สวยน็อก
ไปนั่นนั่นก่อนนั่นก่อนไปไปไป
อ่ะ เดี๋ยวนะ
ข้างล่างข้างล่าง
ขอชิว เหี้ยอะไรวะ เหลือเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
ตัวเดียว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 
จะไปอัพให้ใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย หิว บางทีมันลื่นนะนะ
บางทีถ้าจะยอมใจเย็นแล้วฟังฉันสักหน่อยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหลือตัวสุดท้าย
จาก
ไอ้แต่โคตรโยนเกมเลยไอ้เหี้ยตัวท้าย
จริงวะเนี่ย
มีแค่สี่ดาวแค่ดาวเดียว
แล้ว
เอ้ยอยากชุบว่ะอยากเล่นอะกูอยากฆ่ามันกูเลยโดดลงไปเลยไง
สร้างกล่องส่งกล่อง
ก่อแตกแล้วจุ้งก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วยิงมันเลยก็ได้มึงเออมุมมึงยิงได้น็อกละน็อกละน็อกละ
มันได้กล่องละสอง
เอาละทำอะไรทำอะไร
เวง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 
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 มาเรื่องกูขอชุบไปเถอะก่อน ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกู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 ต่อยก่อนนะ ไอ้เหี้ย
เอา
อ่าจะเสียไป
มันเลือดมันตกเลือดตายเหรอ
กูฆ่ามันเลยอ่ะให้มันจบจบเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ
โคตรโยนเกมไอ้เหี้ย
ก็กูเห็นบอกตัวเดียวตัวเดียวกูก็เออไอ้ยี่พุ่งไปเลยแล้วกันออกไปอ้าวเหี้ยไม่มีพื้น
โอ้โหไปกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
แฟบ กูถ่ายเลยแล้วกัน เอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรวันนี้
ใครจะไปรู้เป็นเหวไอ้
โคตรกากไอ้เหี้ย
เอาละครับ คลิปนี้ก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามผมหรืออยากจะดูคลิปเกมอื่นๆของผม สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง The TNK นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยแตะไลค์สะกิดแรงๆที่ Subscribe แต่ถ้าเกิดไม่เหลือบากกว่าแรงของใคร หรือถ้าเกิดรักกันมากๆ อยากให้ผมมีกำลังใจ ก็ช่วยเลื่อนไปแตะที่ ปุ่มแชร์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ โอ้ยเจ็บนะเนี่ย มึนเลย ขอบคุณมากครับ